สงสัยกันไหมคะว่าผู้ชายแบบไหนรักจริง กิ๊บเชื่อว่าเป็นคำถามค่ะที่ผู้หญิงส่วนใหญ่มีอยู่ในใจเลยว่าเขารักฉันจริงไหม หรือจะรู้ได้ยังไงว่าเขารักเราจริง คลิปนี้ค่ะจะมาบอก ห้า ลักษณะค่ะของผู้ชายค่ะที่รักจริง เพื่อที่จะช่วยให้คุณนะคะแยกแยะออกได้ว่าผู้ชายที่แค่หลงมันต่างจากผู้ชายที่รักยังไง เรามาดูกันนะ ข้อหนึ่งค่ะ เขาลดเวลาส่วนตัว ผู้ชายโลกส่วนตัวสูง จริงๆแล้วผู้ชายมีโลกส่วนตัวกันทั้งนั้นละค่ะ แล้วก็มีโลกส่วนตัวที่เขาหวงแหนไว้ด้วย ไม่ว่าโลกส่วนตัวนั้นจะ จะเป็นเกี่ยวกับเกม เป็นเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่เขาไม่อยากจะบอกคุณน่ะ มันคือโลกส่วนตัวของเขา แล้วเขามีความสุขที่อยู่ในโลกแบบนั้นของเขา แต่การที่เขารักใครสักคนเนี้ยแหละ มันจะทำให้เขาค่ะสามารถค่ะปล่อยโลกส่วนตัวออกไปได้ คือเวลาที่เขาให้กับโลกส่วนตัวมันลดลง ลดลง ลดลง แล้วมันมาเพิ่มให้กับคุณค่ะ เขาจะเข้ามาอยู่ในโลกของคุณ เขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนคุณหรือลากคุณไปอยู่ในโลกของเขา แต่เขากำลังเดินเข้ามาอยู่ในโลกของคุณค่ะ ให้คุณเป็นในแบบที่คุณเป็น แล้วเขาจะอยู่ในโลกของคุณแบบมีความสุข ไม่ต้องฝืนไม่ต้องอะไรเลย แต่เขายินดีอยู่ตรงนั้นอย่างสบายใจ จนในที่สุดค่ะมันจะเหลือแค่คำคำเดียวค่ะ โลกของผมจริงๆก็คือเขา และเขาก็คือโลกของผมนั่นเอง มันไม่เหลือโลกส่วนตัวอีกต่อไปค่ะ สองค่ะ เขาสามารถออกจาก comfort zone ได้ค่ะ คนเราทุกคนมี comfort zone เขาเรียกว่านิสัยที่คุ้นชินนะคะ หรือสิ่งที่ทำเป็นประจำแล้วไม่เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาอะไร เช่น ผู้ชายบางคนอาจจะมีนิสัยโยนโยนแมะแมะทิ้งทิ้งซุกซุกหมกหมกก็ไม่เห็นเป็นไรก็ก็อยู่ได้ ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อน แต่พอแบบอยู่ดีๆรักผู้หญิงคนนึงอ่ะก็มีความรู้สึกว่าบางทีมันก็น่าจะทำอะไรที่ต่างออกไปจากนี้ ความรักอ่ะมันทำให้คนอยากทำต่าง แต่ต่างในลักษณะที่ว่าดีขึ้น พัฒนาขึ้น เพราะมันหัวใจมันจะรู้สึกฟู แล้วมันก็อยากจะเดินทางไปสู่อะไรดีๆ แม้แต่กระทั่งเริ่มทำอะไรดีๆกับตัวเอง เนี่ยคือผู้ชายที่รักจริงค่ะ กิ๊บไม่ขอเรียกว่านี่คือการเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร แต่มันเป็นอาการของว่ารักมากจนอยากทำต่างจากเดิม เนี่ยแหละค่ะ การทำงานของความรักค่ะ มันทำให้ผู้ชายคนหนึ่งออกจากอะไรเดิมๆ แล้วเดินไปหาอะไรที่ดีกว่า โดยเฉพาะเริ่มดูแลตัวเองค่ะ สามค่ะ คือเขาสามารถละตัวตนของตัวเองได้ค่ะ ผู้ชายที่มีตัวตนสูงนะ คือผู้ชายที่แบบผมต้องเป็นฝ่ายถูก ผมต้องคือคนเก่ง คือยึดมั่นกับคำว่าเก่งและถูก เก่งและถูก เจ๋งสำเร็จ อย่างเงี้ย จริงๆมันก็เป็นบุคลิกของผู้ชายแทบจะทุกคนน่ะแหละนะ แต่ถ้าเขารักค่ะ เขาจะสามารถปล่อยวางเรื่องของคำว่าถูกผิดไปได้ค่ะ แล้วเขาจะสามารถปล่อยวางว่าเขาจะต้องดูเก่งดูดีดูฉลาดไปได้ค่ะ เหลือแต่แค่ว่าเขายินดีค่ะ ที่จะยอมเลย เป็นฝ่ายผิดเอง เพื่อรักษาน้ำใจหรือรักษาหัวใจและความรู้สึกของผู้หญิงที่เขารักไว้ได้ หลายครั้งเขายินดีขอโทษเลยค่ะ เพียงแค่เขาไม่สามารถทำอะไรบางอย่าง ที่มันช่วยเหลือคุณได้เต็มที่ แล้วเขาทำไม่ได้อะ เขายินดีจะพูดคำว่าขอโทษออกมาโดยที่คุณไม่ต้องขอเลยค่ะ มันเป็นเรื่องอัตโนมัติมากเลยค่ะ เพราะว่าความรู้สึกแย่ๆแม้เพียงหนึ่งองศาค่ะ จะเป็นอะไรที่ผู้ชายที่เขารักคุณจริงยอมรับไม่ได้แม้เพียงสักนิดเดียวเลย ข้อสี่ค่ะ เขาไม่คิดที่จะพูดจาทำร้ายคุณหรือลงไม้ลงมือกับคุณเลยค่ะ แม้ว่ามันเหลือจะอดแล้วสำหรับเขา มันไม่มีใครดีไปซะหมดแหละ เราก็เป็นผู้หญิงธรรมดา ซึ่งก็มีทั้งนิสัยดี แล้วก็มีนิสัยแย่ในคนคนเดียวกัน บางครั้งเราก็ปากหมา บางครั้งเราก็กวนตีน บางครั้งเราก็ไร้สาระไร้เหตุผล บางครั้งเราก็แบบโวยวายอาละวาด บ้าบอคอแตกตามสันดานผู้หญิงทั่วไป คลิปก็เป็น โอเคป่ะ เออ แต่ผู้ชายที่รักจริงค่ะ ต่อให้คุณทำนิสัยที่มันแบบ พูดง่ายๆอ่ะ กูเหลือจะอดกับมึงแล้วอ่ะ เขาก็จะไม่สามารถค่ะ ที่จะเหลืออดกับคุณได้จริงๆค่ะ พูดง่ายๆ เขาจะไม่ทำร้ายคุณด้วยคำพูดค่ะ ต่อให้เขาอยากจะด่าคุณสุดๆ ด่าพ่อด่าแม่ด่าอีเหี้ยอีดอก เขาก็จะไม่พูดค่ะ เขาจะกลืนมันลงไป เขาจะไม่ลงมือลงไม้กับคุณค่ะ เขาหยุดมันได้ค่ะ และสิ่งเดียวค่ะ ที่ทำให้มันหยุดทุกอย่างที่มันที่มันเป็นสิ่งเลวร้ายหรือรุนแรงสำหรับผู้หญิงลงไปได้ ทั้งๆที่ผู้หญิงก็สมควรจะได้รับสิ่งเหล่านั้น คือคำคำนี้ค่ะ รักมากค่ะ เพราะถ้าไม่รักมาก มันหยุดไม่ได้ค่ะ มันจะบันดาลโทสะ แล้วด่าไปเต็มสตรีม หรือลงไม้ลงมือไปเต็มที่ จนกว่าผู้หญิงจะนอนจมกองน้ำตาหรือจมกองเลือด แบบนั้นแหละถึงจะหยุดได้ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ เขาจะไม่เหลือเหตุผลใดๆในโลกนี้อีกแล้วค่ะ คือถ้าเกิดว่ามันยังอธิบายได้อยู่นะ ว่าผมรักคุณเพราะอะไร แล้วก็ แล้วก็บอกมาได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะว่าเพราะคุณแบบช่วยทำงาน เพราะคุณเป็นคนขยัน เพราะคุณทำมาหากินเป็น คุณใช้เงินเป็น คุณดูเป็นแม่ที่ดี คุณดูแลบ้านได้ดี คุณดูแลผมดี ทุกอย่างเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ความรักนะ แต่มันเป็นความถูกใจเอามากๆ และรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งกูได้อะไรดีๆจากผู้หญิงคนนี้ว่ะ แบบเนี้ย แต่ถ้าเขารักคุณนะ มันไม่เหลือเหตุผลใดๆเลยคุณ เรียกว่าถ้ารักจริงมากๆ เพราะความรักเป็นเรื่องของความรู้สึก มันไม่ใช่ความคิด เหตุผลเป็นเรื่องของความคิด แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ หัวใจของเขาค่ะมันเต้นได้ ผ่านคำว่ารัก เมื่อนั้นไงเหตุผลมันจะหายไปทั้งหมด แล้วมันจะตอบได้คำเดียวว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไม ถึงเป็นคนนี้ที่รัก แต่รู้สึกว่าเป็นคนนี้เท่านั้นแหละ ที่จะอยู่กันไปจนตาย ห้าข้อนี้ค่ะ เป็นตัวบอกให้ชัดเจนว่า เขาแค่หลงช่วงหนึ่ง หรือเขารัก เขาจะทำได้หลายข้อค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำข้อสี่และข้อห้าได้ด้วย รวมทั้งสามข้อแรก เขารักคุณจริงๆค่ะ ถ้าเกิดค่ะ คุณเจอแล้ว ผู้ชายที่รักคุณจริงๆ กิ๊บอยากจะบอกคุณว่า อย่าเก็บเขาไว้เป็นแค่เพื่อน เพราะผู้หญิงหลายคนค่ะ เมื่อเจอผู้ชายที่รักจริง ผู้ชายดีๆด้วยนะ เธอกลับไม่ได้มองผู้ชายคนนั้นมากกว่าเพื่อน และเธอก็ไม่อนุญาตให้เขาเป็นมากกว่าเพื่อน มันเป็นเรื่องที่แปลกมากค่ะ ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะไปรักผู้ชายเลวๆ แต่ผู้ชายดีๆที่เขารักจริงๆ กลับรักเขาไม่ได้ อย่าทำอย่างนั้นกับเขาเลยค่ะ เพราะโอกาสสักชีวิตหนึ่งจะมีใครสักคนมารักเราจริงๆ มันน้อยเหลือเกิน ลองเปิดใจดูเพื่อเห็นความรักที่เขามีให้ค่ะ เพราะไหนๆเขาก็รักใครไม่ได้แล้วนอกจากคุณ